นี่เป็นสาวสวยที่มีอารมณ์ขันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับแจ็คกี้ ชาเคอลีนครับที่หลายคนลุ้นเหลือเกินให้เธอมีความรักกับเกรท วรินทรล่าสุดเธอก็บอกว่ากับพี่เกรทเนี่ย เรื่อยๆเลย พร้อมจะจีบพี่เกรทตลอดไป ส่วนความสัมพันธ์กับนักมวยหนุ่มสุดหล่อโคโอตะ มิอุระนะครับก็ไม่ได้พูดคุยกันครับหลังจากไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันพร้อมทั้งโอดด้วยว่าทั้งพี่เกรททั้งโคตะเนี่ยไม่มีใครได้เป็นตัวจริงเลยทำไมมันเศร้าขนาดนี้
แล้วพี่เกดไม่คิดถึงเหรอคะ
ก็เจอกันเรื่อยๆ
เจอยังไงอะ
ก็ ตามงานแต่งอะไรเงี้ยล่าสุดก็เจอกันตามงานแต่งแฮชแท็กจีบพี่เกรทตลอดไปค่ะ
เพราะว่าทำไมคะมันมันสลัดไม่ออกจากใจเหรอคะ
ไม่ค่ะมันไปไหนก็เจอค่ะ ไปไหนก็เจอ มันหนีไม่พ้นแบบเอ้าเจออีกแล้ว นี่คือบุพเพสันนิวาสจ้า นี่คือพรหมลิขิตจ้าจบ แจ็คกี้เกตจ้า แล้วโคตะไปไหน โคตะก็อยู่ญี่ปุ่น
อ่ามันต่อไหมครับมันต่อไหม
มันไม่มันไม่ได้คุยกันต่ออ่ะเราหวั่นไหวไปแล้วนะ
แต่
โอ้นี่ดูหวั่นไหวแล้วนะ
โอ้ยจะไม่หวั่นไหวได้ไงให้เป็นใครก็พาฉันไปเที่ยวแบบฉันก็หวั่นไหวหมดฉันก็รู้สึกว่าอุ้ยนางน่ารักหวั่นไหวนี่คือแบบว่า เรารู้สึกว่าอู้เขาน่ารักเนาะเขาอุตส่าห์พาเราไปเที่ยวอะไรอย่างนี้แต่ไม่ใช่ว่าโอ้โหหวั่นไหวจะได้อยากได้ไปผัวก็ไม่ถึงขนาดนั้น ถ้าเกิดว่าเขามาจีบ ให้แปลคำนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยว่า บอกหน่อย เพราะว่าไม่รู้ ไม่มีใครเป็นคนจริงเลยนะรู้ไหมที่ให้เลือกเนี่ย เศร้าจังเลยอ่ะ ทำไมชีวิตมันเศร้าอย่างนี้อ่ะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage TrueInside เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ